นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจากกรณีที่มีการประกาศระเบียบกรมกิจการผู้สูงอายุว่าด้วยการคุ้มครองผู้สูงอายุแบบครอบครัวอุปถัมภ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกรมกิจการผู้สูงอายุมีภารกิจเกี่ยวกับการคุ้มครองการส่งเสริมและการสนับสนุนผู้สูงอายุในด้านต่างๆตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุและการสร้างความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำในสังคมตามนโยบายรัฐบาล อีกทั้งเพื่อตอบสนองผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่มีความต้องการอยู่กับครอบครัวชุมชนและสังคมจึงมีการสนับสนุนงบประมาณให้ลูกหลานที่ต้องลาออกมาดูแลเครือญาติหรือคนในชุมชนที่ดูแลผู้สูงอายุเปราะบางแล้วไม่มีใครดูแลเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในศูนย์พัฒนาการและสวัสดิการสังคม สำหรับผู้ที่มีความประสงค์ขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ค่ะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ มีสัญชาติไทยมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์หรือผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีซึ่งมีความพร้อมและศักยภาพในการดูแลผู้สูงอายุอาจได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการเป็นรายกรณีไป ต้องมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งและอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกันกับผู้สูงอายุ ได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัว ไม่เป็นผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดทางอาญาและอยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวนหรืออยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาล โดยให้ยื่นคำขอได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุหรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคหรือหน่วยงานที่อธิบดีประกาศกำหนดในจังหวัดอื่นให้ยื่นคำขอได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุที่อยู่ในจังหวัดนั้น กรมกิจการผู้สูงอายุให้ความช่วยเหลือคุ้มครองดูแลผู้สูงอายุแก่ครอบครัวอุปถัมภ์ครอบครัวละ สองพัน บาทต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อเดือนเว้นแต่มีเหตุจำเป็นและเหมาะสมอาจพิจารณาให้เงินช่วยเหลือได้ไม่เกินครอบครัวละ สามพัน บาทต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อเดือน ทั้งนี้โครงการครอบครัวอุปถัมภ์จะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ